ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื่อนี้เจ้คำสามตัวเต็งในมาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้านวลค่ะ ค่ะป้านวลนี่เพิ่นฝันเห็นย่าที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะฝันว่าย่านี่มาซื้อเฮ็ดทาค่ะ แต่ว่าย่านี่เพิ่นกะบ่เว้านำเนาะคุณป้าเนาะ
บ่ บ่ บ่เว้านำ
ค่ะเรื่องราวความฝันของป้านวลเพิ่นสิให้ตัวเลขแนวทางแนวใดกะไปฟังเอานำกันเนาะค่ะ
กับสวัสดีค่ะปานวลค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณป้าสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะ มาติดตามแนวทางความฝันคือเก่าเนาะ
ปีปีใหม่จ้า จ้า
ค่ะ
ฝันจังไรป่ะ
ก็ยังว่าฝันนั่นไปบ้านเก่าบ้านคำขี้หินย่านั่นก็ตายเบิดแล้วล่ะ เพิ่นบอกว่าไปซื้อเห็ดให้แหน่ไปซื้อเห็ดอยู่พุ่นเด้อสิให้อีหนูนั่นซื้อทาเพิ่นว่า
ค่ะ
เออเฮาก็ไป ไปบ้านคำอุดมนั่น
โอ้ค่ะ
ไปเฮือนเก่าไปไปซื้อเห็ดน่ะก็ไปซื้อหม่องเก่า
อืม
อยู่ในเฮือนเพิ่นนั่น
ค่ะ
เฮือนเพิ่นอยู่อันบ้านคำขี้หินน่ะ
ค่ะ
เออ ไปบ้านนี่เฮ้ยเพิ่นเอามาให้นั่นอันเห็ดขาวเลยเห็ดอันบดน่ะแม่ว่าซั่นเด้
อืม
ย่านั่นเพิ่นตายแล้วเด้แต่ว่าหั่นเห็นเพิ่นนั่งอยู่เพิ่นซื้อเห็ดน่ะ
ค่ะ เพิ่นมากับไผล่ะ
เพิ่นมากับลูกสาวเพิ่นแนวเพิ่นไปซื้อเห็ดท่าเฮาเนาะ
ค่ะ
เพิ่นสิซื้อเห็ดท่าเฮาเพิ่นว่าสิซื้อเห็ดให้เฮา
อ๋อ
เอ อย่าน่ะก็ยังว่าโอ้ยก็ยังว่าโอ้ยใส่บาตรอยู่ใส่บาตรอธิษฐานไปให้เพิ่นอยู่ดอกอืม
จังว่าฝันเห็นเพิ่น
เออก็ยังว่าเพิ่นก็เสียชีวิตแล้วล่ะเสียชีวิตทั้งปู่ทั้งย่าแล้วล่ะเออ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้ก็โอ้ก็ละว่าอยู่อาหนูอาหนูก็บ่เว้านำ
เพิ่นเสียชีวิตแล้วบ่ชื่อหนู
บ่แต่ว่าเพิ่นบ่เว้านำย่าก็เว้าย่าย่ากับผู้ชายกับปู่หั่นน่ะอันมีแต่เห็ดนี่บ่ก็เลยว่าเห็ดบดเห็ดเบ็ดเห็ดขาวเห็ดบดลาวว่า
อ๋อแล้วบอกว่าเฮ็ดโบสถ์
เราเว้าว่าเห็ดบดแต่ผู้อื่นน่ะเฮาได้ยินแต่ว่าเราบ่ได้เว้าเราบ่เว้าเออ
อืม
เฮานี่ล่ะเว้าว่าเห็ดบดตัวนี่ก็แล้วว่า
คิดว่า
เออคิดว่าเห็ดบดแต่ว่าเราบ่เว้านำ
อืม ค่ะ
ก็ยังว่ามีสามคนอยู่หั่น
เพราะว่าเพิ่นเป็นผีเนาะเพิ่นเลยบ่เว้า
เออ แม่นเพิ่นบ่เว้าเลยยังว่า
อืม
บ้านนี้สิ่งเฮาก็เห็นเด้
ตาสั่ง
ตาสั่ง
ใส่ตาสั่ง
โอ้
ตั้งเอาเห็ดมาปุ๊บเอาขึ้นเลยขึ้นตั้งเลย
ขึ้นขึ้นตาสั่งเลย
ขึ้นตาสั่งปั๊บเลย
สั่งกิโล
สั่งกิโล
อืม
เท่าบ่แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าจะได้จักกิโลแต่ว่าหันเฮาเห็น
เห็นเลขมัน
สิ่งเห็นสิ่งหูยสิ่งเห็ดจึงเคิงอยู่โตว่าจังซี่
ค่ะ เห็นเลขมันบ่ค่ะ
บ่บ่เห็นแต่ว่าเห็นสิ่งม่นๆ
โอ้ตั้งอยู่
ตั้งอยู่เห็ดเห็นเห็ดนั่นก็ตั้งไว้ตึงสิ่งน่ะจนได้ว่าโอ้ย่าเพิ่นก็มาซื้อเห็ดถ่าอีหลีก็ได้ว่าจังซี่เพิ่นบ่เว้านำเฮาดอกบ่เว้า
สั่งตาสั่ง ค่ะ
ยังว่า
ค่ะ
บาดนี้ก็ว่าอัน ได้ยินแต่เพิ่นเว้าจักแม่นผู้ใดเว้าบ่ฮู้แต่ว่าหันมีผู้ชายว่าเออเพิ่นมาก็เอาเงินมาให้ให้ติล่ะเอามาให้อันเพิ่นติล่ะเอามาให้เพิ่นติล่ะทอนมาให้เพิ่นติล่ะเก้าบาทเพิ่นว่า
โอ
เก้าบาท
้ทอนมาให้เก้าบาท
เออเฮาก็จกในกระเป๋าเฮานี่จกในกางเกงจกเสื้อบัดนี้สองเหรียญนั่นอันเหรียญห้านั่นก็ตกลงตกลงบาทนี่เฮาก็จับเอาเหรียญห้าเอามาให้เพิ่นให้เพิ่นทอนให้ค่าเฮ็ดน่ะ
จกเอา จกเอาเลยเก้าบาทออกมาก่อน
เอาเหรียญสิบเออเหรียญห้าเอ้
โอ ค่ะ
อก็ยังว่ามันตกลงโอ้เหรียญห้าตัวนี้แล้วว่าพาวจับเอาเอาให้เพิ่น
อืมค่ะ ค่ะ
เออเพิ่นทอนให้เอามาให้เฮาเพิ่นมาเก้าเก้าบาทเพิ่นว่า
ค่ะ โอ้
ว้าจังซี่เด้
ค่ะ แต่ว่าเหรียญหาหันตกลง
ก็ยังว่า
ก็เหรียญหาติดขึ้นมานำ
โอ้ยเฮาจับเอาไปให้เพิ่นปุ๊บปับเพิ่นเอายังว่าเพิ่นเอามาให้เฮาติล่ะเพิ่นว่าเอามาให้เฮาเพิ่นว่าให้เก้าบาทเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
ว้าจังซี่เด้เดี๋ยวนี้
ค่ะบัดนี้คุณป้าสิตีตัวเลขตัวใดค่ะบัด
เพิ่นบอก ห่วยเฮาว่าเก้าห้าน่ะแล้ว
เก้าห้า
เก้าห้าติผู้ชายมันก็เป็นหกค่ะแม่นว่า
หกเก้าหาจั่งซี้บ่
คันแม่น คันแม่นสามโตวสั่น้
หกเก้าหาหรือสิเอาสิเอาศูนย์ก็ได้ย่าก็เป็นศูนย์
โอ้ เพราะว่าเพิ่นเสียชีวิตเนาะ
โอ้แม่นยังวะ
ผู้ชาย
ศูนย์เก้าหาเนาะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
อืม
เพราะว่าเพิ่นเสียชีวิต
เพิ่นเสียชีวิตแล้วเพราะว่าอันเหรียญเหรียญเหรียญห้าน่ะมันก็เป็นกลมๆอยู่แล้วก็เหรียญห้าอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ห้าศูนย์ก็ได้
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ห้าศูนย์ก็ได้ศูนย์เก้าห้าจังซี่บ่
เออศูนย์เก้าห้าก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าเฮาเอาให้เพิ่นเลยเพิ่นก็ว่าพาวเอาเอาเอามาให้เฮาเก้าบาทเพิ่นน่ะเพิ่นก็ทอนมาให้เก้าบาท
อืมค่ะ
ยังว่า
ค่ะ
โอ้ยแต่มันจื้อได้คักแฮงยังว่า
แต่ว่า
ค่ะ
จื้อได้คักแฮงก็ยังว่า
แต่ว่า เฮ็ดนี่ก็สิเป็นน้ำหาคือกันเนาะ
โอ้ยเฮ็ดก็หาก็ยังว่า
แม่น เฮ็ดก็หาเนาะ
เอ้อ
น้ำหา
ตาสั่งนี่ก็มุ่นแบบผิดปกติ
ม่นก็ม่นก็ม่นก็เป็นศูนย์อยู่แล้วตาสั่งก็ศูนย์อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
บาง
ศูนย์อยู่แล้ว
บางคนก็สิบ่เข้าใจว่าตาอีหยังเป็นเป็นตาสั่งหรือว่าสิ่งจังซี่เนาะ
สิ่งอะเนาะ
สิ่งค่ะ
ค่ะ
สิ่งสั่ง
เออ สิ่ง
สิ่ง
ตา
สั่ง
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 มันก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเห็นเฮาแนมไปแต่ว่าเป็นม่นๆเพิ่นก็เอาเฮ็ดนั่นไปตั้งไว้เทิงๆจำได้คักปานนั้นจื้อได้คักปานนั้น
ค่ะ อืมกะซ้ำว่า สั่งเนาะ ค่ะ
ก็บ่แม่นว่าอันอันอันพันพันเมื่อคืนนอนอยู่นี่ติล่ะ
อื
ฝันนี่
ม
ค่ะ
ก็ยังว่าฝันนั่น
ค่ะ
ฝันคักแฮงเด้
นอนอยู่เถียงไร่เถียงนาเนาะ
เออเออก็อยู่นี่ตินอนอยู่นี่เนี่ยนอนอยู่ฝั่งทางนี้ติแต่พ่ออ้วนเพิ่นนอนฝั่งนั่นเฮาก็นอนฝั่งทางนี้
ค่ะ
ย่า
เฮามีมุ้ง
ย่านี่เสียชีวิตไปเป็นผู้เฒ่าเนาะเป็นเก้าศูนย์ก็ได้ค่ะ
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่า
ค่ะ
ค่ะ
ผู้เฒ่าตัวเพิ่นไปซื้ออันไปซื้อเฮ็ดท่าเฮาเพิ่นว่าเพิ่นสิ
เลขของป้านวล
อืม
ซื้อเฮ็ดให้เฮาเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นเว้าจั่งซี้ได้ล่ะ เพิ่นเว้านะ
ถือซื้อเฮ็ดทาลูก
แต่ว่าเพิ่นบ่เว้า แต่ว่าเพิ่นบ่ปากนำเฮาแต่ว่าเฮาหั้นรู้ว่าเพิ่นไปซื้อเห็ดให้เฮา
อืม แต่ว่าลูกมันคิดว่าแม่นี่ไปซื้อเฮ็ดทา
ค่ะ
เออ
แต่ว่าเงินทอนนี่ให้มาเอาน้ำป้า
อ๋อ
เออเก้าบาทเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
เฮาก็พาวเอาให้เพิ่นเก้าบาทน่ะค่าเห็ดเพิ่นนั่น
อ๋อ ค่ะ
แม่น
เหรียญหาผัดตกลงมา
เออเหรียญห้าก็ตกลงมาเฮาก็พาวจับเอาให้เพิ่นน่ะล่ะ
ค่ะ
เพิ่นสิทอนมาให้เพิ่นน่ะอามาเพิ่นน่ะอันค่าเห็ดเฮานั่นเก้าบาทติล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าจั่งซี้เลยติล่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของป่ามีหยังเพิ่มเติมบ่ป่า
ก็ยังว่า บ่จ้ามีส่ำนี้ล่ะจ้า
ค่ะขอบคุณสำหรับแนวทางเนาะค่ะ
จ้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
าจ้า
ขอบคุณ
คลิปนี้มาสรุปตัวเลขของป้านวลค่ะ ค่ะป้านวลนี่เพิ่นฝันเห็นย่าที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็ไปซื้อเฮ็ดทาป้านวลเนาะค่ะ แต่ว่าย่านั่นบอกว่าให้ไปเอาเงินทอนน้ำป้านวลเนาะค่ะเก้าบาทเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นจกเงินออกมาเนาะค่ะกะเหรียญหาตกลงค่ะ เพิ่นตีตัวเลขออกมาเนาะค่ะศูนย์เก้าห้าศูนย์นี่ก็คือว่าผู้เฒ่าเสียชีวิตค่ะเก้านี่ก็เป็นเงินเหรียญเก้าบาทห้าก็เหรียญหาตกลงเพิ่นว่าเนาะค่ะศูนย์เก้าห้าห้าศูนย์ค่ะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำด้วยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของป้านวลเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชม ทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ